หลังคาขาดหมดลี่ๆหมดแล้ว <laughs> ผ้ายางกั่นฝนนะ
นี พี่กบมาที่ ตรงนี้เขาเรียกว่า อำเภอพล
อันนี้เปิดได้ไหมคะ
เนี่ย มาเจ้าของสวน
นี่ไงเปิดฝั่งนี้
เรียกสวนอะไรเนี่ยผักใช่ไหมแปลงผัก
ผักสลัดกันได้นะฟาร์มค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้อง
น้องอะไรคะ
น้ำตาล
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 น้ำตาลเนี่ยปลูกผักเองเลยนะดูที่
ก็อย่างนี้ยังไม่ได้
ยัง
เก็บใช่ไหมคะ
ไม่พอเจ็บจ้ะ
โอ
อ๋อ
ฝั่ง้นู้น
อันนี้คือยังไม่พอเก็บอุ้ยสวยมากเลยอะดูดิ
โอ้โห ยังไม่พร้อมเก็บ
แต่ก็กินได้นะ
อันนี้ ก็กินได้จ้ะ ฝั่งนู้นจะเก็บได้
เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นก่อน
อันนี้ต้นเล็กยังไม่ลง
อ๋ออันนี้เล็ก
โอ้โหนี่ต้นเล็ก
อันนี้ต้นเล็กยังไม่ลง
อ๋อนี่คือเพาะเอง
จ้ะเกิดบ้างไม่เกิดบ้าง
โอ้เพาะเองดูสิเก่งมากเลย
พอมันโตแล้วเราก็เอาออก
เอาออก
มาใส่ทีละหลุมใช่ไหม
ได้ค่ะ
อืม นู่นนะเป็นเพาะเล็ก
โอ้เนี่ย เพาะเองเพาะน้ำเอง
ๆกำลังอันนั้นกำลังงอก
ใช่ค่ะ
นี่กำลังงอก
อ๋อตะขาบเลยนะคะ
เกิดบ้างไม่เกิดบ้างนะ
ให้เพื่อนๆดูก่อน
เอามันต้องมีมุ้งแบบนี้เหรอกันแมลง
เนี่ย
กันได้บ้าง ผีเสื้อเข้าบางตัว
เขามีการทำโครง ป้องกันแมลงหรือป้องกันแสง
กันแสง
กันแสง
ลำไรลำไรหน้าร้อนเยอะๆแสง
นี่ฮะ
ทำได้
โอ้โหปลูกเยอะมากเลย
ฝั่งนี้ ฝั่งนู้นเก็บค่ะ
ครับ
อันนี้เก็บออกแล้วรอลง
อันนี้เก็บออกหมดแล้วนะคะ
โอ้โหนี่เขามีปั๊มอัตโนมัติ ให้อะไรฮะ
ถ้าน้ำปั๊มหลุดสายหลุดปั๊มเสียก็น้ำอันนี้เลยค่ะ
อ๋ออันนี้คือใช้น้ำอุ้ยใช้น้ำแบบ ลดอัตโนมัติเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะน้ำไหลวนไหลเวียน
อ๋อไหลวนโอ้นี่
อ๋อนี่คือเก็บเหรอคะ
อันนี้คือเตรียมขยายมั้ง
อันนี้เก็บได้ค่ะ
อ๋อเก็บได้แล้วใช่ไหมฮะ
กำลังสวย
โอ้โห
เก็บได้เราดูจากตรงไหนว่าเก็บได้
ก็
มัน
30 กว่าวัน40 วันก็เริ่มเก็บผักสวยก็เก็บได้ค่ะ
โอ้โหนี่ โอ้โหนี่ครับเนี่ย
ผักสวยก็เก็บได้
โอ้โหนี่นะ
อ่ะเดี๋ยวพาแนะนำน้องน้ำตาลนิดหนึ่งพี่กบถามนิดหนึ่งว่าไปไงมาไงถึงได้มาปลูกผักนี้เป็นสาวสวยแล้วมาปลูกต้นผักพวกแบบอันนี้ก็เรียกผักไฮโดใช่ไหม
ค่ะ
ยังไงได้ความรู้ได้แนวทางมาจากไหนยังไงเริ่มต้นนะฮะ
ตอนนั้นช่วงนั้นพี่เขาเป็นคน โครงการลงผักค่ะตอนนั้นอยู่เกาหลี
อ๋อไปทำงานเกาหลีมา
จ้ะ พี่เขาก็ลงไอ้สั่งพวกโต๊ะสั่งอันนี้มาน้องก็ดูแลปลูกก่อนค่ะจ้ะ อันนี้ก็ช่วงนั้นก็ผักไฮโด เขากำลังเป็นกระแสฮิตด้วยแล้วก็ชอบกินผักกันด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
นิยม
ช่วงปี ปลายปี59
โอ้
60เริ่ม 60
นี่ปลูกมานานแล้วเนาะ
จ้ะ
โอ้แล้ว
ก็เริ่ม60มา
โอ้แล้ว
จ้ะ
ทำคือยากไหมปลูกดูแลอะไรยากไหมฮะ
ก็อากาศร้อนก็ผักรากเน่า แล้วก็ผักก็จะไม่ค่อยโตเหมือนช่วงฤดูหนาวอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้หน้าหนาวนี่ผักจะงามใช่ไหม
<laughs> ผักสวยงามค่ะ
อ่า
หน้าร้อนผักก็จะต้นไม่ใหญ่ต้นเล็กๆประมาณไหนอะ
ครับ หน้าร้อนก็ไม่ค่อยดีผัก
อันนี้เล็กกว่านี้อีกค่ะ
ไหนดูตัวอย่างสักต้นนี้ยก
หน้าร้อน
ให้เพื่อนๆได้ดูหน่อยอ๋อนี่เป็นแบบนี้
จ้ะ
อ๋ออันนี้คือเขาไม่ใช้ดินเลยนะ
จ้ะ
อืม ผักกาดขาว
ช่วง อันนี้ช่วงหน้าหนาวก็จะโต
อ่า
สวย
แล้วตลาดเอาไปส่งที่ไหนครับมีลูกค้าประจำไหมฮะ
ลูกค้าประจำก็ส่งประจำแล้วก็
อืม
ขายตลาดนัดค่ะ
ตลาดนัดด้วย
ค่ะ
ส่งออนไลน์ด้วยไหมฮะแบบนี้
ตามบ้าน ส่งออนไลน์ไม่ได้ส่งค่ะ
ไม่ได้ส่งอืม
ไม่ค่อยได้ส่งค่ะออนไลน์
ครับคือตอนนี้ผักก็ไม่พอขายใช่ไหมฮะ
ค่ะ ตรงนี้ก็
โอ้โหคือความต้องการก็มีเยอะอยู่แล้ว
ปลูก ทยอยลงเรื่อยๆ ก็แล้วแต่ช่วงผักค่ะ
อืมเนี่ยอย่างพวกอุปกรณ์โครงสร้างเนี้ยทำมาแล้วใช้ได้นานไหมครับทนไหมครับ
อันนี้ก็ตั้งแต่ปี60
โอ้
8-9 ปี
โอ้เนี่ยนะ
ปลายปี 59สั่งของมา
เขาใช้อะไรเนี่ยก็ใช้
เขาเรียกอะไรอลูมิเนียมนะคะ
อลูมิเนียม
สั่งเป็นโต๊ะเป็นชุดมาเลยนะคะ
อ๋ออ๋อเป็นสำเร็จมาเลยใช่ไหม
ค่ะ
อืม
แต่ก่อนเดี๋ยวนี้เขาก็ดัดแปลงกันทำเองสร้างเองเป็นโครงเหล็กอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อโอ้ตอนแรกสั่งมาเป็นชุดก็น่าจะหลายตังค์
ค่ะ
อืม
ช่วงนั้นออกใหม่ด้วย
ปัจจุบันนี้อย่างนี้ส่งยังไงฮะเนี่ยอย่างนี้
อันนี้กิโลละ100ค่ะ
กิโลละ 100อืมโอ้เนี่ยแต่ว่ามันก็เบาอะเนาะ
ค่ะ จ้า
มันกิโลหนึ่งก็เยอะเหมือนกัน
จ้า
อืมทีนี้การดูแลครับเริ่มต้นเนี่ยจากเห็นเมื่อกี้เห็นมีการเพาะเมล็ดอะไรต่างๆหรือเพาะอะไรเงี้ยเราเพาะเองใช่ไหม
พ่อเองค่ะ
ไหนพาชมหน่อยนะว่าทำยังไงเริ่มต้นเพาะยังไงครับเมื่อกี้ล็อกนู้นนะเดี๋ยวไปดูล็อกนู้นหน่อยว่าเริ่มต้นยังไงนะ